ค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาทำหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด กันนะคะ หน้านี้ก็ยังเป็นการทวนสูตรฐานสิบบวกอยู่นะคะ เด็กๆต้องจำสูตรให้แม่นจะได้ทำได้นะคะ ไม่ผิดพลาด เราต้องจำสูตรให้แม่นนะคะ อ่า คุณครูก็จะพาทำคอลัมน์สุดท้ายเหมือนเดิมนะคะ เริ่มจากข้อ ยี่สิบเอ็ด เลยนะคะ พร้อมแล้วเตรียมลูกคิดค่ะ เคลียร์ลูกคิดรอเลย ข้อ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ เรามาอ่านโจทย์กันเลย หนึ่ง เก้า ห้า สิบสี่ ปัดเลยนะคะ หนึ่งนิ้วโป้งปัดขึ้นหนึ่งเม็ด เก้าไม่ได้ลบหนึ่ง เพิ่มสิบ ห้านิ้วชี้ปัดลง สิบสี่ มีหนึ่งกับสี่ ได้คำตอบแล้วค่ะ เขียนลงไปเลยค่ะ ยี่สิบเก้า มีสองกับเก้า เคลียร์ค่ะ ต่อด้วยข้อ ยี่สิบสอง นะคะ อ่านโจทย์พร้อมๆกันค่ะ ห้า หกสิบสอง ลบหก เก้า ปัดเลยนะคะ ห้า นิ้วชี้ปัดลง หกสิบสอง มีหกกับสอง ลบหก แยกห้ากับหนึ่ง เก้าไม่ได้ลบหนึ่ง เพิ่มสิบ ได้คำตอบแล้วเขียนเลยค่ะ เจ็ดสิบ มีเจ็ดกับศูนย์ เคลียร์ค่ะ ต่อด้วยข้อ ยี่สิบสาม นะคะ ยี่สิบสาม แปด ห้า สี่ ยี่สิบสาม มีสองกับสาม แปด ไม่ได้ลบสอง เพิ่มสิบ ห้า นิ้วชี้ปัดลง สี่ ไม่ได้ลบหก เพิ่มสิบ คำตอบเป็นเท่าไหร่คะ เขียนลงไปเลยค่ะ สี่สิบ มีสี่กับศูนย์ เคลียร์ค่ะ ข้อ ยี่สิบสี่ นะคะ สาม ลบสอง เจ็ดสิบเจ็ด เก้า สาม นิ้วโป้งปัดขึ้นสามเม็ด ลบสอง นิ้วชี้ปัดลงสองเม็ด เจ็ดสิบเจ็ด มีเจ็ดกับเจ็ด เก้าไม่ได้ลบหนึ่ง เพิ่มสิบ ได้คำตอบเป็นเท่าไหร่คะ แปดสิบเจ็ด มีแปดกับเจ็ด เคลียร์ค่ะ ต่อด้วยข้อ ยี่สิบห้า นะคะ เก้า หนึ่ง หก หกสิบสี่ เก้า มีห้ากับสี่รวบ หนึ่ง ไม่ได้ลบเก้า เพิ่มสิบ หก มีห้ากับหนึ่งรวบ หกสิบสี่ มีหกกับสี่ สี่ ไม่ได้ลบหก เพิ่มสิบ คำตอบเป็นเท่าไหร่คะ แปดสิบ มีแปดกับศูนย์ เคลียร์ ต่อด้วยข้อ ยี่สิบหก นะคะ หนึ่ง แปดสิบแปด ลบเจ็ด เก้า ปัดหนึ่งนิ้วโป้งปัดขึ้นหนึ่งเม็ด แปดสิบแปดมีแปดกับแปด ลบเจ็ดแยกห้ากับสอง เก้าไม่ได้ลบหนึ่งเพิ่มสิบ คำตอบเป็นเท่าไหร่คะ เก้าสิบเอ็ดมีเก้ากับหนึ่ง เข้าใจตรงกันนะคะ เลขหนึ่งจะไม่มีหัว ลากตรงเลยนะคะ ตามที่ครูเคย บอกไว้แล้วนะคะ ต่อไปข้อยี่สิบเจ็ด สอง ห้า สิบสาม แปด สองนิ้วโป้งปัดขึ้นสองเม็ด ห้านิ้วชี้ปัดลง สิบสามมีหนึ่งกับสาม สามไม่ได้ลบเจ็ดเพิ่มสิบ แปดมีห้ากับสามรวบ ได้คำตอบเท่าไหร่คะ ยี่สิบแปดมีสองกับแปด เคลียร์ ต่อด้วยข้อยี่สิบแปดนะคะ สี่ลบสาม แปด สิบสี่ สี่นิ้วโป้งปัดขึ้นสี่เม็ด ลบสามนิ้วชี้ปัดลงสามเม็ด แปดมีห้ากับสามรวบ สิบสี่มีหนึ่งกับสี่ สี่ไม่ได้ลบหกเพิ่มสิบ คำตอบเป็นเท่าไหร่คะ ยี่สิบสามมีสองกับสาม เคลียร์ ต่อด้วยข้อยี่สิบเก้านะคะ แปด หกสิบห้า เก้า หก แปดมีห้ากับสามรวบ หกสิบห้ามีหกกับห้า ห้าไม่ได้ลบห้าเพิ่มสิบ ปัดพร้อมกันนะคะ แตะที่ห้ากับสิบดึงขึ้นไปพร้อมกัน เก้าไม่ได้ลบหนึ่งเพิ่มสิบ หกมีห้ากับหนึ่งรวบ คำตอบเป็นเท่าไหร่คะ แปดสิบแปดมีแปดกับแปด ส่วนข้อสามสิบนี้นะคะ โจทย์ผิดนะคะ เด็กๆกาไว้เลย ไม่ต้องทำนะคะ คอลัมน์ A คอลัมน์ B จำสูตรแล้วก็ค่อยปัดนะคะ ค่อยๆฝึกไป เดี๋ยวก็จำสูตรแม่นนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ